ผิวคนเรา retouch ได้เหมือนรูปจริงๆ คุณจะลองไหมสำหรับคนผิวแพ้ง่าย ผิวไม่แข็งแรง ใช้อะไรก็พังหมดต้องลองนี่เลย
Aelova Moist Cream retouch ผิว
คือเมื่อก่อนอ่ะ เราเป็นคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายมาก แถมผิวขาดน้ำบำรุงเท่าไหร่ก็รู้สึกไม่เข้าถึงผิว จนได้ลองตัวนี้เลย เพราะเขามี Liquid Crystal Technology ล็อกผิวชุ่มชื้นยาวนานถึง 72 ชั่วโมง เป็น Moist Cream Double Booster กู้ผิวลึกถึงระดับเซลล์เลยนะ ฟื้นโครงสร้างผิวให้แข็งแรง แล้วก็boost ผิว glow ให้ glow crystal lock up นั่นเอง เนื้อครีมเนี่ยเข้มข้นซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะอ่อนโยนแม้ผิวแพ้ง่ายเลยแหละ วิธีใช้ง่ายๆเลยนะทุกคน หลังล้างหน้าเสร็จเนี่ย กดครีม 2-3 ปั๊ม ทาให้ทั่วผิวหน้าและลำคอ ใช้ได้เป็นประจำเช้าเย็นเลยค่ะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเนี่ย เราแนะนำตอนเช้าก่อนกันแดด แล้วก็ตอนก่อนนอนเนี่ย ตัวจบสุดท้ายของสกินแคร์นะ เพียงแค่เนี้ยก็retouch ผิว เติมความชุ่มชื้น กู้โครงสร้างผิวและ booster ผิวได้เลย ไม่เพิ่มภาระให้กับผิวของเราสามารถใช้คู่กับสกินแคร์ที่เราใช้เป็นประจำได้เลยแหละ ไม่เปลี่ยนตัวหลักแค่เพิ่มตัวรับ ใครผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบาง ผิวโทรมต้องลองนะ บอกเลยว่าทำถึงมาก เดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าด้านล่างกดสั่งด่วน